สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Azur Lane นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาสุ่ม50คิวนะครับแล้วมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ตัวใหม่กันหรือไม่เพราะว่าตู้มันเพิ่งเข้ามาแล้วจากนั้น เราก็จะสุ่ม เราจะมาสุ่มตู้นี้นะครับ ตู้พวกนี้จะไปสุ่มอันเรามาสุ่มนี้กันดีกว่า เราจะสุ่มทั้งหมด50คิวเลย สุ่มไม่หมดตัว เฮ้ยสุ่มทีละสีเฮ้ยอะไรสว่านสว่านไม่พอ โอ้ยบอกว่าจะสุ่มทั้งหมดแต่ไม่มีสว่านพอที่นะ เอ้ยไม่น่า ว่าแต่ก็ได้ตัวใหม่แล้วครับสุดยอดมากเลย เรา มาที่สองครับโอ้โหสีเทา สีม่วง แต่ไม่ได้สีเทาโอ้สีฟ้านะครับโอ้ เหลือง โอเคเราก็ได้ตัวใหม่มาหนึ่งตัวนะครับแล้วต่อจากนั้นเราก็จะขอสุ่มอีกประมาณสัก มีอยู่ สว่านอยู่มีอยู่8อันก็ <coughs> เราก็จะสุ่ม8อันเพราะว่าสว่าน ก็ต้องขออภัยด้วย คือผม อยากจะสุ่ม50แต่ไม่ได้ดูสว่านเลย ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วย อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย บอกว่าจะสุ่มหมด ไม่น่าพูดเลยไม่น่าพูดเลย มีดูสว่านตัวเอง แล้วเราก็ได้ตัวใหม่อีกแล้วนะครับสุดยอดมาก อีกอันนึง สีเทานะครับ สุดยอดเลย เร็วๆๆๆรีบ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 เอาแล้วเราก็ได้ตัวใหม่นะครับสุดยอดมาก เหลืออีกอันหนึ่ง ได้มา2ตัวนะครับ อยากสุ่มอีกอะ งบประมาณไม่พองบประมาณไม่พอ เป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวนะ ขอดูหน่อย อีกครั้ง ก็อันนี้ก็รอแล้วกัน เอาล่ะตอนนี้สว่านของเราก็เพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว เพราะว่าผมไปซื้อด้วยเพชรไง ไป เดี๋ยวจบ มาดูกันซิว่าเราจะได้ตัวใหม่อีกไหม ไม่ แล้วก็ไม่ ได้ ไม่ได้สีฟ้า โอ้ แล้วก็ได้เรือใหม่แต่มันจะซ้ำ โอเค ก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ใช่ลืมบอก มันก็จะมีแจกเพชรให้200แล้วก็น้ำมันกับเงินนะครับส่วนไอ้ที่เหลือไว้ก็ผมจะเก็บไว้เรื่อยๆแต่ถ้ามันจำเป็นผมจะออกมาใช้คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ